นี่ หมุนนะครับ หมุนแล้ว ไม่ต้องเสียเงินเลย ถ้าไปให้ช่างร้านซ่อมเนี่ย อย่างน้อยๆเลยนะครับ ค่าแรงเนี่ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการเช็คตัวหินเจียไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นรุ่นนี้ อันนี้เป็นของจากทางบ้านที่ส่งมาให้ซ่อมนะครับ อาการเสียก็คือว่าเสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์ไม่ทำงาน เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยครับว่าสาเหตุนั้นมันเกิดจากอะไร ก่อนที่จะทำการแกะเช็คซ่อมนะครับ ผมก็จะทดลองอาการเสียกันก่อนนะครับ ว่าเป็นไปตามที่เขาแจ้งมาไว้หรือไม่นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะ นี่ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ อันนี้สวิตช์จะอยู่ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ก็ลองเปิดเลย นี่ ไม่ทำงานนะครับ กดสวิตช์แล้วไม่ทำงาน โอเค ก็อาการเสียประมาณนี้ เดี๋ยวเราแกะเช็คเลยครับว่าสาเหตุนั้นมันจะเกิดจากอะไร ก็จะถอดสกรูด้านหลังนะครับ ตรงท้ายตรงนี้นะมันจะมีสกรูล็อกอยู่สองตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่ ขันสกรูออกนะครับ ก็เมื่อขันสกรูออกนะครับ ให้ดันตัวฝาครอบตรงนี้ออก ซึ่งตัวหินเจียไฟฟ้าตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เนี่ยถ้าดูจากลักษณะนะครับ จากสายไฟสายไฟปลั๊กนะครับ ต่อเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านสวิตช์ สังเกตนะครับ ก็สวิตช์จะอยู่ด้านท้ายตรงนี้ เป็นสวิตช์ปิดเปิดเท่านั้นเองนะ จากสวิตช์ก็เนี่ยจะมีสายไฟสองเส้นนะครับ ต่อเข้าไปยังตัวมอเตอร์ หรือว่าชุดแปลงฐานมอเตอร์เลยนะครับ ทีนี้อาการสาเหตุตรงนี้นะครับ ที่ไฟไม่เข้าหรือไม่ทำงานเลยนะจุดแรกที่เราจะต้องเช็คก็คือสายไฟ สายปลั๊กเสียบ สายไฟปลั๊กเสียบตรงนี้นะครับ เจอบ่อยเพราะว่าพวกหินเจียหรือสว่านตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสนะ เวลาเราการใช้งานของช่างเนี่ย มันมีโอกาสขยับไปมาไปมาตลอดดิ้นตลอดนะครับ สายไฟก็มีโอกาสที่จะเสียหรือว่าขาดในนั่นเอง เดี๋ยวเราเช็คเลยครับ สายไฟมีปัญหาหรือไม่นะครับนี่ก็ผมจะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์รุ่นนี้นะครับ เอช ที หนึ่งหนึ่งแปด ซี อ่ารุ่นนี้นะครับนี่ก็จะปรับไปที่ย่านการวัดค่าความต้านทาน หรือไม่ก็ buzzer ก็ได้นะครับ ติ๊ดๆเนี่ยเสียงนะครับ ก็ผมปรับไปที่โหมดการวัดค่าความต้านทานก็ได้นะครับ คือโหมดที่ย่านหกร้อยนี่ย่านต่ำสุดนั่นเองนะครับ ก็ไปตำแหน่งนี้แล้วอ่ะทีนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตนะปลั๊กมันจะมีสายไฟขั้วเสียบตรงนี้สองเส้นอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้สายมิเตอร์เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ จับไว้ตรงนี่ขั้วปลั๊กนะครับ แล้วก็สังเกตว่าสายไฟจากขั้วปลั๊กมันก็มีสองเส้นโผล่มาตรงนี้เข้าสวิตช์หนึ่งเส้น แล้วก็ต่อเข้าไปในตัวมอเตอร์ หรือว่าตัวหินเจียเลยหนึ่งเส้นนะครับ ก็วัดดูวัดขั้วนี้ก่อนดูนะครับอ่ะอันนี้ไม่ขึ้นก็ลองสลับอีกขั้วหนึ่งนะครับนี่สลับอีกขั้วหนึ่ง วัดสายดำก่อน อ่ะ สังเกตเห็นว่าขั้วนี้สายไฟไม่ขาดนะครับตัวเลขขึ้นเป็นศูนย์โอห์ม เพราะฉะนั้นขั้วปลั๊กขั้วนี้คือสายดำแล้วก็อีกขั้วหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นสายแดงนี่ใช้มือจับไว้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะมีตัว ไวนัทนะครับหรือว่าตัวย้ำหางปลาตรงนี้นะครับย้ำไปแล้วเราก็ใช้สายมิเตอร์นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับวัดดู วัดดู ขึ้นไหมมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า อ่ะ แต่ว่าค่าเมื่อกี้ขึ้นแล้วก็หายไปนะครับแต่ผมลองขยับสายดู นี่ ผมลองขยับสายดิ้นๆตรงสายนะครับสังเกตว่าตัวเลขมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตนะนี่ ติดติดดับดับ ถ้าลักษณะอย่างนี้ อ่ะ คิดว่าน่าจะเกิดจากสายไฟขาดในนะครับอาจจะเป็นที่ตรงหัวปลั๊กหรือไม่ก็ตรงที่ขั้ว ตรงโคนของสายไฟที่จุดเข้านะครับเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ถ้า วิธีการนะ ถ้าเป็นที่หัวปลั๊ก เราสามารถเปลี่ยนเฉพาะหัวปลั๊กได้นะครับเปลี่ยนหัวปลั๊กที่เป็นแบบขันสกรูขันน็อตล็อกได้เลยแต่ถ้าเป็นตรงนี้ก็ต้องตัดสายใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นที่ตรงจุดไหนก็สำหรับวิธีการเช็คว่าสายไฟมันจะขาดตรงโคนตรงกลางสายหรือว่าตรงหัวสายนะครับลองเช็คดูเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่มักจะขาดตรงนี้นะครับ ตรงหัวปลั๊กกับตรงโคนนะครับจุดท้ายของตัว สว่านเนี่ยแหละครับตัว หินเจียนี่แหละแต่ตรงนี้ลองดูนะครับลองขยับตรงโคนนี้ก็ได้นี่นะครับ สังเกตเห็นไหม ผม บิดสายตรงนี้นะครับขึ้น นะครับแล้วก็ไม่ขึ้นนี่อันนี้ขึ้น นี่ เพราะหัวปลั๊กมันมันดิ้นบ่อยนะครับมันเคลื่อนที่บ่อยมันมีโอกาสขาดในตรงนี้แหละ นี่อันนี้ชัดเจนนะครับ คิดว่าขาดตรงนี้แหละครับตรงหัวปลั๊กเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์เยอะในการซ่อม นี่นะตัดตรงนี้เลยครับหัวปลั๊กนี่แหละ นี่ นะครับไม่ต้องไม่ต้องซื้อสายไฟใหม่ตัดหัวปลั๊กเลย ก็สำหรับหัวปลั๊กตรงนี้ผมจะผ่าพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับว่ามันจริงหรือไม่นะว่ามันขาดตรงที่ ตรงหัวปลั๊กนะครับ นี่ เรามาดูกัน แกะดูนะครับว่า มันจะขาดตรงนี้ไหม อ่า ใช้ครีมตัด อ่า เจอเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่คัตเตอร์ตัดนะครับไม่ใช่รอยคัตเตอร์ตัดนะ นี่ผมดึงออกมาคือขาดเลยนะครับลองปอกให้ดู ลองปอกให้ดูนะ ผมใช้คัตเตอร์ตอกปอกดูนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะ แสดงว่ามันขาด นี่ คือปกติเราดึงมันไม่ได้ขาดอย่างนี้นะครับ คือถ้าดูจากลักษณะของสายไฟมันไม่ใช่รอยตัดนะ มันเป็นสังเกตเห็นไหมคือมันเป็นรอยขาดรอยเก่าแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวปลั๊กเลยครับ ครับผมทีนี้เรามาดูปลั๊กที่เราจะเปลี่ยนก็คือใช้ปลั๊กหัวกลมแบบนี้นะครับ แต่ว่าปลั๊กหัวกลมตรงนี้ถ้าเป็นในด้านช่างเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบกันนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ ก็จะใช้ปลั๊กหัวแบนแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติรุ่นนี้ถ้าตามห้างไม่ค่อยมีขายแล้ว แต่ถ้าเป็นร้านทั่วไปก็ยังมีอยู่นะครับ ปลั๊กหัวแบนจะใช้ปลั๊กหัวแบนเปลี่ยนให้เขาไปนะครับ ก็ตรงนี้ถามสอบถามเขาไปแล้ว ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับ ในการเลือกใช้หัวปลั๊กหรือว่าจะใช้หัวปลั๊ก หัวยางก็ได้นะครับ ตาม ที่เราหาได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาต่อ ตรง สายไฟเข้ากับหัวปลั๊กเลยนะครับ ก็กรีด นะครับปอกสายนะ ทีนี้ก็เอาสายไฟนะครับมาวัดระยะดูเนี่ยนะครับวัดระยะประมาณนี้ นะ ในการปอกสายนะครับ ก็ให้มันโผล่เข้าไปจนถึงตัว เนี่ยครับ ตัวล็อกเนี่ยนะครีบ ตรงนี้นี่ครับให้ชนตรงนี้เลย นะครับ ก็ปอกสายไปเลยนะประมาณนี้ ปอกให้เท่ากันครับผม นี่ ทีนี้ในการต่อสายไฟเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคย ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ขันออกมาเลยตรงนี้นะครับ ขันน็อตล็อกตรงนี้ออกมาสกรูล็อกตรงนี้นะครับ ขันออกมาเลย นี่ เดี๋ยวเราใส่ไปทีหลังนะ สายไฟอย่าให้มันยาวเกินนะประมาณนี้อ่านะครับ ทีนี้ก็ ม้วนสายไฟนะครับ ม้วนแบบนี้เลยนะ ถ้าตรงนี้ตัวน้ำมันยาวก็ตัดออกหน่อยนึงนะครับ อย่าให้มันยาวเกิน นะครับ นี่ ก็เอาตัว ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน จากนั้นก็ใส่น็อตล็อกสกรู นี่ ตรงนี้คืออย่าไปสอดธรรมดานะ ถ้าสอดธรรมดามันสายไฟมีโอกาสหลุด แบบนี้นะครับ นี่ ถ้าต่อวนแบบนี้มันจะ โอกาสที่สายมันจะหลุดเนี่ยยากนะครับ มันยาวไปหน่อยครับ ตัดออกหน่อย สกรู ใส่เข้าไปครับ แช่ควงขันเลยนะครับ นี่ ขันให้แน่น พอตึงมือนะครับ นี่ สำหรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบประกบฝาครอบเลยนะครับ อ่ะ คือตรงนี้มันเป็นหัวปลั๊กราคาไม่ไม่แพงมากนะตัวละยี่สิบบาทเต็มที่นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเอง สามารถเปลี่ยนได้เลยอ่ะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับผมว่าใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ ก็เมื่อเปลี่ยนตัวหัวปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะประกอบเข้าไปเหมือนเดิม จับสายหน่อยนึง สวมเข้าไปนะครับ มีสกรูสองตัวล็อกครับ นี่ เรียบร้อยครับนี่ผมเสียบปลั๊กเลยนะครับก็เปิดสวิตช์ครับผมกดกดสวิตช์เลยนะ นี่ หมุนนะครับหมุนแล้ว ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการตรวจเช็คการซ่อมตัวหินเจียตรงนี้ซึ่งไม่ยากเลยนะครับบางคนก็บอกว่าไม่มีเครื่องมือตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการซื้อเครื่องมือเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยไขควงคีมคีมตัดสายคีมปอกสายคัตเตอร์อะไรเนี่ยควรจะมีไว้นะครับเพราะว่าเวลาปัญหาที่เราเสียปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าของเราถ้ามันเสียแบบนี้เราสามารถเช็คหรือว่าแก้ไขในเบื้องต้นได้ตรงนี้ก็คือ นี่หัวปลั๊กประมาณยี่สิบนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองถ้าเราสามารถเช็คและเปลี่ยนเองได้ไม่ต้องเสียเงินเลยถ้าไปให้ช่างร้านซ่อมเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะครับค่าแรงเนี่ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทขึ้นอยู่กับช่างในแต่ละพื้นที่เลยก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ